คุณผู้ชมครับหลังจากที่สโมสรเมืองทองจับมือเป็น partner กับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ big team แห่งศึกเจลีกนะฮะ เราก็เลยจะมีกิจกรรมมี activity ที่ทำร่วมกันของทั้งสองสโมสรเป็นประจำนะครับเช่นเดียวกันกับฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เมืองทองเปิด ThunderDome Stadium รับมือการไปเยือนของทีมลีโอเชียงรายนะฮะ ก็ทางเมืองทองเองได้จัดอาหารญี่ปุ่นนะครับเพื่อให้เข้ากับธีม Japanese Food Truck Festival นะครับเราอยากจะให้ ThunderDome Stadium เนี่ยเป็นฟุตบอล stadium อย่างแท้จริงนะครับเวลาที่แอดได้มีโอกาสเดินทางไปสนามไซตามะสเตเดียมรังเหย้าของอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยรอบๆสนามไซตามะหรือระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปไซตามะสเตเดียมเนี่ยก็จะมีรถ food truck จอดเรียงให้แฟนคลับอุระวะเรดนะฮะเรดอาร์มี่เนี่ยได้มีโอกาสชิมอาหารของคนในเมืองไซตามะนะฮะระหว่างทางก่อนจะไปชมเกมฟุตบอลเลยล่ะครับก็เรียกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับเวลาที่ใครไปเชียร์ฟุตบอลที่ประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะที่ไซตามะสเตเดียมนะครับเมืองทองเองก็อยากได้ฟิวชั่นแบบนั้นเหมือนกันแหละครับก็เลยนำอาหารญี่ปุ่นนะฮะมาจัดเทศกาล Japanese Food Truck Festival ก็ทำมาแล้วหลายครั้งนะครับก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีจากแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะครับก็หวังว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วก็หวังว่าจะมีรถฟู้ดทรัคเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นการซ้อมกันไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าวันข้างหน้าแฟนคลับสโมสรเมืองทองอาจจะได้มีโอกาสไปเชียร์อุระวะเรดที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่ไซตามะสเตเดียมเนี่ยก็ก่อนจะเดินทางไปถึงวันนั้นนะฮะก็มาซึมซับบรรยากาศ เล็กๆของอาหารญี่ปุ่นที่สนาม ThunderDome Stadium กันก่อนนะฮะ <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่ริกกี้นะครับพิธีกรภาคสนามของเมืองทองทีวีนะครับไปตะลุยตามรถ food truck ดีกว่านะฮะว่ามีเมนูอาหารอะไรมาเอาใจแฟนคลับสโมสรเมืองทองในเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากันบ้างครับตามพี่ริกกี้กันไปเลยดีกว่าครับ
อ่านี่ด้านในนี้เข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็เจอกับนี่นะฮะน้ำไม่วานาเดสกะ ปูเป้จังนะฮะนี่เป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นแม่เป็นญี่ปุ่นพ่อเป็นญี่ปัวใช่ไหม <laughs> อ่าวันนี้มีของอะไรมาจับรางวัลมีเห็นถ้วยรางวัลด้วยนี่คืออะไรฮะ
ซื้อสินค้าภายในบูธอะค่ะครบสองร้อย
ครับ
สองร้อยบาทร้อยบาทนะคะ ก็มาร่วมจับกิจกรรมคือจับของที่ระลึกได้ค่ะ
ก็คือถ้าซื้อสองร้อยบาทปุ๊บจะสามารถจับของฝั่งเมืองทองได้
ใช่ค่ะสามร้อยก็จะเลือกจับได้อย่างใด
ถ้าสามร้อยบาทก็จะเลือกจับได้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นอุระวะหรือว่า ทอง
ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างไรนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหนึ่งร้อยบาทนี่จับจับอะไรแม่ค้าได้ไหมฮะ
เก็บไว้ดีกว่าค่ะเก็บไว้ <chuckles>
ไม่ได้นะต้องสองร้อยบาทถึงสามร้อยบาทขึ้นไปนะฮะก็สามารถลุ้นรับของที่ระลึกจากไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมอุระวะหรือว่าทีม
ค่ะ
Muangthong United ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะ นี่ร้านแรกเลยนะครับนี่เป็นไอศครีมครับเขาบอกว่าเป็น ฮอกไกโด milk นี่ โอ้โหเป็น นมจากฮอกไกโดใช่ไหมสวัสดีครับผมโอ้มีวันนี้มีมีอะไรขายบ้างพี่ นมฮอกไกโดช็อกโกแลตเบลเยียมผสมกันก็ได้ขายยังไงครับแท่งเท่าไหร่ อ๋อสี่สิบห้า ห้าสิบถ้วยห้าสิบห้านะฮะอ่ะสำหรับใครที่อยากกินไอศครีมรสชาติแบบญี่ปุ่น original นะครับก็มาได้เลยที่บูธนี้ร้านชื่ออะไรครับ อะไรนะฮะ เจ เจ Ice Cream นะฮะร้าน จี เจ Ice Cream นั่นเองนะครับนี่คือร้านได้ของเรานะฮะอ่ะมาต่อกันเลยครับร้านนี้โอ้โห อุไมฮาชิมากิพิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้นี่ อันนี้คือได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นเลยนะฮะหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะสวัสดีครับผมคุณพี่ฮะ อ่ามี รสชาติยังอะไรยังไงบ้างครับพี่
จริงๆจะมีหน้าชีสไข่ดาวปูอัดแฮมยำสาหร่ายไส้กรอกนะครับข้างในจะเป็นโบโลน่าไก่กะหล่ำเหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันที่ข้างบน
โอ้ อ๋อแล้วขายราคายังไงครับไม้อะไรครับ
ครับผม ถ้าเกิดธรรมดาฮะเราจะเริ่มต้นที่หกสิบครับแล้วก็จะมีพวกหน้าไส้กรอกยำสาหร่ายแฮมปูอัดเจ็ดสิบครับชีสกับไข่ดาวแปดสิบ
อ่าราคาถือว่าไม่แพงนะครับก็สามารถมาซื้อทานกันได้นะครับ
ใช่ครับไข่ดาวเยิ้มๆเลยชีสเยิ้มๆเลยครับ
ยังไง เยิ้มๆเลยนะชีสเยิ้มๆเลยนะฮะอันนี้นี่ฮะเนี่ยทำกันได้เห็นสดๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาพิซซ่าญี่ปุ่นอยากจะลองชิมลิ้มลองรสชาติแบบญี่ปุ่น original มาได้เลยที่ร้านนี้ครับอุไมฮาชิมากิพิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้ครับผมอ่านี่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 แม่ค้ากำลังนี่เลยฮะนี่นี่นี่มาร้านนี้ครับสวัสดีครับผม อันนี้ขายอะไรครับผม
ข้าวหน้าญี่ปุ่นค่ะข้าวหน้าสันน่ะข้าวหน้าสันคอค่ะข้าวหน้าสันคอข้าวหน้าเบคอนข้าวหน้าซาบะแล้วข้าวหน้าแล้วก็แซลมอนค่ะ
ข้าว อาหาร แซลมอนนะครับราคาถ้วยเท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดเป็นพวกหน้าเบคอนสันคอซาบะนี่หกสิบเก้าในนี้แปดเก้าเองค่ะ
อ๋อราคาไม่แพงนะไม่ถึงร้อยนะฮะก็สามารถจะอิ่มอร่อยในแบบฉบับญี่ปุ่นได้
ค่ะ ใช่
ชื่อร้านอะไรครับ
เอ่อซูชิคิปเปอร์ค่ะ
ซูชิคิปเปอร์
ค่ะ
โอ้โหไม่ใกล้ไม่ไกลครับเราเดินมาใกล้ๆนะครับมีอีกหนึ่งร้านนะครับซึ่งโอ้โหนี่แม่ค้าพ่อค้านี่ใส่เสื้อเมืองทีม Muangthong United ของเราด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์พูดคุยดีกว่าว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนเมืองทองมานานหรือยังแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่จะเจอกับทีมเชียงรายครับสวัสดีครับผม
ค่
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ขายอะไรครับ
วันนี้เอาเมนูอีสานนะคะ มาผสมผสานกับอ่างานต้อนรับอุระวะเรดนะคะก็จะเป็นอีสานกายะค่ะ
ครับ
ก็อีสานสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อย่างนะคะ เป็นเนื้อโคขุนนะคะ เนื้อโคขุนแล้วก็หมักแบบสไตล์อีสานบวกกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำจิ้มโชยุมีวาซาบิด้วยค่ะ
ครับผมชื่อร้านอะไรครับ
ร้านอีสแอนส้มตำคาเฟ่เมืองทองธานีค่ะ
อ๋อขายอยู่ในเมืองทองนี่เอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วปกติเชียร์เมืองทองด้วย
เป็นแฟนบอลเมืองทองด้วยค่ะ
โอ้โหเชียร์มานานยังครับ
ก็เกือบสี่ห้าปีแล้วอะค่ะ เริ่มเริ่มตั้งแต่มาอยู่ร้านที่ในเมืองทองอะค่ะ
ขอให้ขายดีด้วยเช่นกันนะครับผมขอบคุณครับ
ก็เรียกได้ว่าได้กระแสตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับกับแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่แวะ Japanese Food Truck Festival ก่อนจะเข้าไปชมเกมการแข่งขันในสนามนะครับหลายต่อหลายคนบอกว่าอืมเมนูอาหารญี่ปุ่นอร่อยนะฮะแล้วก็ถูกปากครับจริงๆก็อาจจะไม่ใช่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ปรับรสชาติมาให้เหมาะสำหรับคนไทยอย่างเราเนี่ยแหละครับก็จะได้ทานกันง่ายๆขึ้นนะฮะก็นี่เป็นความร่วมมือกันระหว่างสโมสรเมืองทองแล้วก็อุระวะเรดไดมอนด์นะฮะซึ่งในอนาคตข้างหน้าแอดก็หวังว่าอาจจะมีเมนูอาหารไทยไปขายอยู่ที่ไซตามะสเตเดียมก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะเป็น feel แบบว่าไทย food truck festival ที่ไซตามะสเตเดียมนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้คิดเผื่อ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่า Thunderdome Stadium เมืองทองของเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่ก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองได้ทราบกันนะครับ ครับเป็นว่าเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศของ Japanese Food Truck Festival นะฮะให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาชมเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ชมผ่านคอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเรานี่แหละครับ แหมชักหิวขึ้นมาเหมือนกันแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็หวังว่าคอนเทนต์แบบนี้จะถูกอกถูกใจแฟนคลับสโมสรเมืองทองบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจสโมสรพันธมิตรของทีมเมืองทองอย่างอุระวะเรดด้วยนะฮะตอนนี้ก็ลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไปแล้วหนึ่งนัดนะครับเดี๋ยวนัดที่สองจะเตะกันในวันที่หกพฤษภาคมนี้นะครับก็กุมความได้เปรียบอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับอุระวะเรดในนัดแรกนะครับที่บุกไปเสมอกับสโมสรดังจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวนัดที่สองก็จะลงสนามที่ไซตามะสเตเดียมนั่นเองละฮะแฟนคลับสโมสรกิเลนผยองของเราก็ให้กำลังใจอุระวะเรดไดมอนด์หนึ่งในทีมพันธมิตรที่อยู่เจลีกของสโมสรเมืองทองด้วยก็แล้วกันนะครับ